ครูบาอาจารย์ ที่เดินทางมาถึง ก็กราบนิมนต์ที่โรงพระอุโบสถ กราบนิมนต์ที่โรงพระอุโบสถ ส่วน คณะญาติโยม คณะญาติโยมที่บนศาลาการประเรียนแม่นกกระยางขาว โผล่แม่นกกระยางขาวบ้านนาดีกำลังบินมา เออมาเสือนมางามแถวบ้านนาดีไหม ค่อยๆย่างมาเด้อมันสิล่มเด้ ค่อยๆมา เดินหนอเดินหนออย่าไปเกาะขากันเด้อ
สุขที่เกิดขึ้นจากการให้ บ่แม่นหนาบึ้งเด้หนาบึ้งตึงบ่แม่นอ่าบ่แม่นพี่น้องชาวอ่าพุทธบ้านเฮา นี้คือส่วนหนึ่งว่าพี่น้องชาวพุทธต่างชาติอยากจะมาอยู่ประเทศไทย อันว่าญาติโยมเห็นในหลายหม่องก็ที่เป็นลักษณะที่นี้คือส่วนที่แบ่งปันกันได้ เอาข้อที่สองเหมือนญาติโยม